จ๊ะเอ๋ เอาอีกแล้ว จกเขาอันนี้แล้วก็อ้วก ฮึ มันจะคากอีหลีติ เฮ้ย เฮ้ย เห็นบ่นี่ เห็นบ่ อิหยังนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ อิหยัง เฮ็ดอิหยัง ปวดนม ดีท้องเสียกินบ่ได้ นี่จะกินไปแล้ววะ แม่ บ่ บ่ บ่เอา บ่ บ่กิน เออ เออ เรื่องอะไรฉันจะต้องเริ่ม บ่อยากสิร้องเพลงให้ฟังดอก เดี๋ยวบ่สิบอกว่าเพราะเกิน เห็นหยังก็กินเบิดตอน ฮะ ตกดิอีหล่า มันตกดิ ฮะ มันตกดิ แม่นบ่ตกดิ มันตกดิ ตกแท้ๆ บ่เอา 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 บ่เอานม บ่เอานม บ่เอา หาเก็บมันตัวหนึ่ง หิวข้าวเด้นี่ แม่นบ่ บ่เหลือเลย หิวข้าว หิวข้าว เล็บผมสิยาวเนาะ ฮะ มื้อนี้ผมสิยาว กำลังแนมหาไผอยู่ ฮะ กำลังแนมหาไผอยู่ ฮะ ไอ้บัว จ๊ะเอ๋ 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 เอาอีกแล้ว จกเขาอันนี้แล้วก็อ้วก ฮึ มันจะคากอีหลีติ อี บ่ต้องเลย เอ้ย ได้ยินเสียงยา เห็นยา เห็นยา ดี
อุ้มมันแน่อุ้มมันแน่อย่าอุ้มแม่ เอาท้องสิดินแห้งเลยนะ ให้บัว เนี่ยมีอย่าง
บ่มีจักอย่างเลยติ
เราไม่กินแล้ว
มา ขนมอีหลาบ่มีเลยนะ
ฟาโดไซเลยวะ ฟาโดไซเลยนะ
ขนมอีหลาบ่มีเลยนะ
ฟาโดไซเลยนะ ฟาโดไซเลยนะ บักงาแห้งนะ ฟาโดไซเลยนะ ฟาโดไซเลยนะ
ดัง ยาท่านเสียบมาเขาอยู่นี่
เอาเสียบปักแม่
บึงเขาวานเขากันเต็มเลย
ฟาโดไซเลยนะ
เขาวานเขาวานน้ำกันแล้วบนเซี่ยวสะละ
เฮ้ย
คุณ
เราคือวางกัน
ถาผู้จัดการอยู่
ผู้จัดการนี่ยัง เรือเสือ ไปยัง
พุ่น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 
นี่ยัง ผู้จัดการเหมาะ จะเอาไหน เอาอยู่บ่
มันท่านแห้งน้ำท่านเปียกเขาว่าสิกิน
บอกคือบ่ปล่อยมาหน้านี่คือบ่ต้องเฮ็ดเอาไว้กับควาย ฮะเฮ็ดอยู่บ่ มือเจ้าของนี่สิเฮ็ดอะ ได้มาเกี่ยวหญ้าอยู่ดิ อันนี้แค่ปล่อยควายลงซื่อๆ บ่ต้องเฮ็ดดอกกะว่า เฮ็ดไร่สองไร่พอแล้ว แต่เฮ็ดนี่ควายมันต้องมาเกี่ยวหญ้าให้ควายซุมื้อ แม่นนะใบบัว แม่นเนาะ เฮ้ย กล้าสงสัยอยู่
หลายสงสัยหยังวะ
มีเสียงรถมอไซค์
ตี เด้งดะเด้งเด้ง
อืม ใจ
แนมหาปู ปุ่มปุ่ม ปุ่มปุ่ม ปุ่มปุ่ม
ปอดควายหลายเพิ่นเก็บเบิดเลยบ่แม่เฮ็ดแพทลา
เราเก็บให้ทุกปีแหละ เราเฮ็ดอีหลีเพิ่นนี่
ราคาเหมาหรือว่าราคา
คันเราสิเฮ็ดเราก็เฮ็ดเลย
เหมาหรือว่าราคามื้อแม่
เป็นมือเป็นมือให้เราเป็นมือ
มื้อ
ขึ้นมาลุกขึ้นมาเราสิเฮ็ด ตั้งใจ
เป็นแต่ให้เพิ่นอยู่แต่มื้อละ500
อืม
คือเหมาเพิ่นโลด เบิดคอกให้เพิ่น3,000บอกให้ตัวอีกนะ
เราก็เฮ็ดของเราไปซั้นล่ะอย่าไปสมุนเรา
บ่ถ้าเหมาคอกนี่สุดยอดเลย มันฝากเฮ็ดเลย ถ้าเหมาเฮ็ดเช้าเฮ็ดแลงพู้นล่ะ
ก็เฮ็ด2-3มื้อก็แล้วแล้ว
บ่แล้วง่ายเด้อ เบิ่งในเรือบักอย่างหลายนะบายบัว แม่นบ่ ขี่ควายบ่บัวขี่ควายบ่ บักบัวมักขี่ควายเด้อบัว บักบัวมักขี่ควายเด้บัวอ้าว งงเลยบัดทีนี้ มีคนชื่อบัวเลย ต่อไปบัวอะไรดี
โอ้ในเบิ่งเขาหว่านข้าวไปลูกไป เบิ่งเขาหว่านข้าวกันเด้อ
บัวจักร จักบัว
หว่านข้าวกันซะๆอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เกิดเบิดตัวเขา
บัวหุบ มีบัวบานแล้วมีใบบัว ก็ต้องมีบัวหุบ ซื้ออิหยังอะบัวหุบวะ บัวชมพูเดี๋ยวเอาเป็นลูก ไม่ใช่หรอกบัวชมพูมัน ทันสมัย นั่นเป็น บัวอะไร
บัวเงิน
รอติดตามครับว่าจะเป็นบัวอะไร
บัวเงิน
ไหนตั้งชื่อว่า
เออ
ใบบัวเป็นบัว
ใบบุญ
เงิน
บัวเงิน
อีกคนหนึ่งกับบัวทองเออ สุดยอดเลยถ้ามีอีกสองก็บัวเงินบัวทอง อันนี้ใบบัวบัวบานเออสุดยอด นั่นนะใบบัว ฮะ ฮะ อ้าวคนนี้นะ
มื้อนี้ก็เห็นไก่
เขาเห็นยังแปลกๆไง
เห็นไก่กำลังแปลกๆ อ้ายอาบน้ำติลูก อ้ายอาบน้ำติ
ที คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดไลค์ช่อง SOMCHAI ELE ครับ สวัสดีครับ